สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณิชารัชณ์ กันต่ายค่ะ เป็นประธานทสมของอำเภอบางใหญ่ค่ะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับคูคลองนะคะ เพราะบริบทของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีคูคลองมากมายนะคะ ในพื้นที่ของตำบลบางใหญ่ เดิมๆเนี่ยเขาก็จะใช้คลองนะคะ โดยการสัญจรเกี่ยวกับขนส่งการเกษตรไปขายที่ตลาดนะคะ ทุกวันนี้เราก็ยังใช้กันอยู่ค่ะ และส่วนคลองเนี่ยเราก็ยังมีเรือสัญจรนะคะ เพราะว่าสองฝั่งนะคะ จะมีบ้านบ้านเรือนที่จะอยู่ ในในชายคลองเลยนะคะ ที่จะเป็นการใช้สัญจรทางเรือค่ะ
จากในอดีตคลองบางใหญ่ที่เต็มไปด้วยผักตบชวาและวัชพืชมากมายกั้นขวางคลองส่งผลต่อการใช้ประโยชน์คูคลองของชุมชนผู้อยู่อาศัยคลองบางใหญ่เปรียบได้กับเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชุมชนจากปัญหาที่เกิดขึ้นเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านตำบลบางใหญ่จึงรวบรวมผู้มีจิตอาสาทำภารกิจในการทวงคืนคลองที่ใสสะอาดกลับมาอีกครั้ง
คณะกรรมการทสมนะคะ ซึ่งอยู่ในตำบลบางใหญ่เนี่ยเราก็ได้เข้าร่วมกับทางเทศบาลตำบลบางใหญ่นะคะ แล้วก็อบตบางใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันของเราซึ่งจะเป็นทีมงานที่ทุกหน่วยงานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะสวมหมวกกันหลายใบนะคะ ณ ตรงนี้เวลาเราทำงานเราจะมาบูรณาการร่วมกันในการทำงาน ซึ่งการทำงานตรงนี้ระดมกันช่วยกันดูแลแม่น้ำคูคลองโดยการเก็บสวะผักตบนะคะ หรือขยะที่ลอยไปลอยมาค่ะ ก็ในการเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งน้องๆที่เขามาเล่นเจ็ตสกีในแม่น้ำลำคลองเนี่ยตรงริมคลองบางใหญ่เราเนี่ยเมื่อเขาเห็น สวะลอยไปลอยมาเขาก็จอดนะคะ ช่วยกันเก็บ เพราะเขาก็จะมีทีมงานที่มาเล่นกันหลายลำเพราะฉะนั้นเขาก็มีเครือข่ายในการทำงานที่ว่ามาเชื่อมโยงกับทางพวกทีมงานของทสมนะคะ ในตำบลเรา
ดูดูแลเรื่องน้ำน้ำไหลจากพวกโรงงานอะไรพวกนี้ขอความร่วมมือเราก็ช่วยเขาไปตักสวะชายคลองเท่าที่เราทำได้นะก็นั่นแหละพวกถุงขยะเศษขยะอย่าไปทิ้งลงคลอง เราขี่เรือเรารู้ไงเรามองเห็นไงเจอเยอะ
การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่เครือข่ายทสมละเลยไม่ได้ แต่การให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ละเลยไม่ได้เช่นกัน
ในช่วงนี้นะคะซึ่งมันมีโควิดระบาดนะคะการที่เราเป็นทั้งทสมนะคะแล้วก็เป็นทั้งอสมนะคะการทำงานตรงนี้เราสามารถประสานงานได้ทุกภาคส่วนนะคะจากจังหวัดสู่อำเภอมันได้ประสิทธิภาพเป็นอย่างดีเพราะด้วยคนที่เราเข้ามารับผิดชอบงานร่วมกันค่ะ
คือโควิดมันระบาดเข้าในพื้นที่เราเยอะ เราก็ช่วยดูแลประสาน แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง แล้วก็ประสานท้องถิ่นว่าถ้าคุณเป็นหรือคุณตรวจแล้วติดเชื้อ คุณจะต้องทำอย่างไร เราก็จะประสานกับท้องถิ่น
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะพวกพี่ก็จะเป็นพวกจิตอาสาอยู่แล้วก็จะไปช่วยหมอในการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกถ้าเป็นวันอาทิตย์พวกทสมก็จะรวมตัวกันเพื่อมาเก็บขยะ หรือว่าสวะในคูคลองค่ะ
เราอ่ะเรามีใจเราเต็มใจมันมาจากใจค่ะที่เราจะทำเนี่ยทุกอย่างคือถ้าเรามีใจทำแล้วทำอะไรก็มีความสุขไปหมดและที่เราถ้าเราทำแล้วเราเห็นมันได้ผลดีขึ้นมันก็ยิ่งมีความสุขขึ้นค่ะ
คนรุ่นเนี่ยพี่ป้าน้าอารุ่นเราเนี่ยเราก็ล่วงโรยกันไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นก็อยากได้ทีมงานใหม่ๆนะคะซึ่งอยากให้มีจิตใจเป็นจิตอาสาแล้วก็มาช่วยกันทำงานต่อยอดกันต่อไปค่ะ
คลองบางใหญ่ที่เคยประสบปัญหาเรื่องน้ำในอดีต วันนี้ไม่เพียงแต่จะสามารถฟื้นฟูความสมดุลสู่ธรรมชาติ ยังมอบความสุขให้กับพี่น้องในชุมชน ด้วยความทุ่มเท เสียสละ และความสามัคคีของกลุ่มจิตอาสาเล็กๆ ในนาม ทสมบางใหญ่